อ่ะมีเถ้าแก่นะครับ เถ้าแก่ โรงผ้านะฮะมาเหมาไม้นะฮะ ในราคา 30,000นะฮะนี่แกเอา6ล้อมาใส่เอา2คันเลยนะครับคันนี้กับคันนี้นะเดี๋ยวมาดู กันนะครับว่า ไม้ในราคา 30,000ไม้เก่านะฮะไม้เก่าอยู่นี่แหละ อันไหนเป็นไม้ที่ผมตัดไปแล้วนะ แล้วก็จะมากออยู่ข้างล่าง <laughs> กองไว้นะแล้วมันมีไม้นี่คือมีคนหาดีนะ หาคนหาซื้อดีนะฮะ คนสั่งไว้ก็เยอะนะแต่ผมก็ ใครมาก่อนก็เหมานะฮะได้ราคาก็เหมานะแต่อันนี้ในราคา 30,000นะมาดูกันว่าจะ คุ้มไหมนะฮะกับ2เอารถ6ล้อมา2คัน <laughs> จะเต็มสักคันไหมหรือว่าจะเหลือทั้ง2คัน นะนี่ครับตรงนี้ก็รื้อออกแล้วนะฮะ นี่ฮะแปลนแล้วตรงนี้ข้างหลัง คืออันไหนเป็นเศษไม้เนี่ยคือเอาหมดเลยนะฮะเป็นไม้เนี่ย แต่เศษนี้ฟืน เขาไม่เอามั้งนี่นะฮะ เนี่ยฮะ คือเป็นไม้แบบพวก ไม้แบบ ส่วนมากไม้ พื้นเนี่ยพื้นรถบัสเนี่ยจะไม่ค่อยมีนะไม่ค่อยได้ตัดรถบัสเลยปีนี้โอ้ย นะฮะไม่ค่อยได้ตัดเลย มีแต่ตัดแต่ รถ เป็นรถหัวยาว นะนี่ครับเป็นไม้นี่ ไปทำเสาทำอะไรได้อยู่นะนี่ นะฮะ นี่ฮะ โอ้ได้ครึ่งรถแล้ว ฮะ โอ้ได้ครึ่งรถแล้วนะ
โอ้ทำความสะอาด
โอ้หลายอยู่ตัวนี้ฮะ
<laughs> ทำความสะอาดของเจ้าก่อน
โอ้ การโอ้หลายอยู่เนี่ย หลายอยู่เอาไปเบิดเลยบ่ครับ
เอาเบิด
เบิดเลยเบิดเลย นี่ไม้แป้นก็หลายอยู่นี่
ก็ใส่งานมันแป้นเลย
แป้นดิ โอ้นี่ไป เฮ็ดดีๆงามอยู่เลยนี่ ไม้มีแต่ไม้เนื้อแข็ง ถอนตะปูเล็กแล้วที่ เผาถ่านแล้วครับ แต่ก่อนทั้งหลายเราเผาถ่านแต่ก่อนตัดแต่หัวยาวนี่พวกนี้ไม้นี่ ไม้พวกนี้นะครับนี่ที่พี่ป๋าแกจับอยู่นี่ เอาไปเผาถ่านนี่โอ้โหเนื้อนี่แทบไม่มีควันเลยแหละเวลามาทำ เป็นถ่านนะ นี่ครับ สุดนู่นเลย นะฮะ30,000เอาคุ้มไหมนะฮะนู่น6ล้อตัวนี้เป็น6ล้อยาง825ตัวนั้นเป็นยาง900นะหรือ 11R นะ คันอยู่ตรงนี้น่าจะหมดนะตัวนี้นะ น่าจะหมด พอดีแล้วรถหนึ่งอยู่นี่ โอ้เยอะนะครับ เล็กๆน้อยๆเอาหมดเลย เนี่ยป๋าแกนั่งคุมงานอยู่ ไปเดี๋ยวผมเถอะพาเดินไปดูตรงนู้นครับ ตรงนู้นอีกทีหนึ่งนะฮะมันมีสองที่นะฮะ เนี่ยเวลาเราตัดอย่างนี้นะครับเราตัดอย่างนี้เราก็เอามาเก็บไว้อย่างนี้แล้วข้างหลังนะ ก็ได้ขายดีอยู่นะพวกเขามาส่วนมากจะเป็นพื้นเนี่ยขายดีเขามาทำนั่นนะนี่โอ้เสานี่ครับ นี่ครับตรงของรถบรรทุกนะฮะพวกรถหัวยาวนะรถหัวยาวใหญ่ ใหญ่เลย นะฮะ หนักนะ นะฮะ โอ้อยู่นี่ก็เยอะนะบน กองคุ้มไหมนะฮะ คอมเมนต์มาครับนะฮะในราคา 30,000 บาทนะฮะ เนี่ย นี่ เฉพาะตรงนั้นมาถึงนี่ก็ครึ่งรถละนะฮะ ไปเดี๋ยวผมพาเดินไปดู เนี่ยฮะข้างหลังคือ อันไหนที่เป็นไม้เนี่ยเอาหมดนะข้างหลังเนี่ยก็เอาหมดนะฮะ โอ้โหเขาเทพื้นเห็นเหล็กเลยเทคาน เนี่ยตรงนี้ก็เอาหมดเลย นะฮะ โอ้ข้างหลังไม่เยอะนี่ เยอะแต่ตรงนั้นนะตรงนี้จะเป็นไม้เก่าแล้วนี่ นะฮะนี่ แป้น พื้นนะฮะ ตอกตะปูไม่ค่อยเข่าไม่ค่อยจมนะ พวกนี้เนี่ยโอ้ทับกันก็มีเนาะ เอาเหล็กทับก็มีครับ โอ้ยเกือบตกแล้วครับ เนาะ เดี๋ยวใส่รองเท้าก่อน เดินข้างล่างก็ได้ นะฮะไม้ ก็มีคนสั่งไว้อยู่นะฮะ ก็ มัน สั่งไว้มันเก็บไม่ได้ครับมันเกะกะนะฮะมันเกะกะ เนี่ย ก็ใครมาเหมาก็เหมานะฮะนี่ทางนี้ก็หลายเยอะอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ครับ นี่ฮะเสาส่วนมากจะมีเสาเยอะ ช่วงนี้นะฮะ ไม้ ที่เราตัดออกจากรถบัสนี่นะฮะ นี่ตัดออกพวกนี้นี่เขาตัดออกก็เอามา หรือเก็บไว้นะฮะข้าง หลังตรงนี้ อันนี้ดีเพราะว่า จะลาดปูนหมดเลยนะฮะทั้งหมดเลยพื้น ตรงนี้นะลาดหมดเลยนะพื้น มันเลยเก็บง่ายเลยไม่มีหญ้านะฮะไม่รก ก็เลยดูง่ายนะฮะว่าของมันเยอะไม่เยอะ ใครหาอยู่เอาไป เอาสัก10ตัว15ตัว6ตัว เอาไปทำงานทำเป็นพื้นนั่นพื้นนี่ก็ลองมาดูนะครับ ไม้ก็มีเรื่อยๆ แต่ช่วงนี้ก็ อย่างว่าแหละครับไม่ค่อยมีรถมาตัด นี่ฮะ อันนี้เดี๋ยวจะย้ายรถให้เขาเอาเข้าตรงนู้นนะฮะ อีกหนึ่งคัน น่าจะพอแล้วมั้ง เนี่ยเสาเยอะแต่เฮียแกอยากได้ เป็นพื้นดีกว่านะฮะเพราะว่าพวกนี้จะทนนะฮะ ไปดูอยู่ที่สะพานเทพสุดานะฮะอยู่กาฬสินธุ์นี่เขา ใช้แต่ไม้พื้นพวกนี้แหละนะฮะแต่ทนดีได้นาน เอา นะฮะ ก็ไปแล้วครับ หนึ่งคัน เดี๋ยวมันหนักเกิน นะฮะ ผม จัดส่งให้เฮียอยู่ที่ฉะเชิงเทรา ใส่รถผมไป14 ตัน กว่า14 ตัน 5นะฮะโอ้โหมีแต่แป้นสวยๆคัดสวยๆเลย นะฮะช่วงนั้น คัดไปอย่างดีเลยแป้นแกไปทำ ผมไม่ได้ผ่านไปทาง พนมนะน่าจะเป็นพนมสารคามมั้งหรืออะไรสักอย่างอะ คุ้มเลยแหละของเฮียนั่นแก เดี๋ยวนี้ก็หายากแล้วนี่แป้นอย่างนี้สวยอยู่ นะฮะ ใช้จนลืม นะฮะ เอานะฮะก็ ว่ากันไปนะฮะคอมเมนต์มานะฮะว่า คุ้มไม่คุ้มนะฮะออกไป สำหรับไม้ ก็เหมากันไปแล้วก็เอาให้หมดนะฮะเอาให้หมดเลย อันไหนที่เป็นไม้ถ้าเป็นเหล็กก็ไม่ต้อง เอานะฮะ เนี่ย ไม้เศษอะไรก็ ใช้งานได้นะครับใช้งานได้ ส่วนไม้แป้นหัวยาวอย่างนี้นะโอ้โหผม เฮียอยู่โคราชเนี่ยแกมา จองไว้เลยนะฮะถ้าเห็นผมลงคลิปไปอย่างนี้เนี่ยแกมาตื่นเช้ามาเจอเลย <laughs> นะฮะ คือแกจะมาเอาไป ทำเฟอร์นิเจอร์นะไม้แป้นแบบข้างๆนะ ไม้ข้างรถอะ ตัวละ 2,000 น่าจะ 3,500 4,000 อะ แต่ก่อนผมขายได้ 6,000นะฮะแต่เดี๋ยวนี้มันถูกลงหรือยังไงไม่รู้ จำไม่ได้ ผมก็แต่ก่อนนะอยู่ร้านข้างในเนี่ยก็มีคนมาเหมานะร้านเฟอร์นิเจอร์อยู่อุดรนะ ก็เหมาทีก็ เอากลับไม่หมดนะฮะรถอยู่ 4-5 เที่ยวรถ6 ล้อ 4-5 เที่ยวก็กลับไม่หมด ในราคาอยู่ที่ประมาณ 30,000 40,000 เอง นะฮะแกมาเหมา ของมันก็ขึ้นตามราคานะฮะเอาคอมเมนต์มาที่นะฮะคุ้มไม่คุ้มสำหรับ ไม้ที่ผมพาเดินดู นะฮะในราคา 30,000 บาท